Skull cap กระดูกกะโหลก เริ่มจาก frontal bone กระดูกหน้าผากเป็นกระดูกด้านหน้า มีทั้งหมด 1 ชิ้น ใน frontal bone มี ethmoid bone กระดูกขื่อจมูกจำนวน 1 ชิ้น Occipital bone กระดูกท้ายทอย มีทั้งหมด 1 ชิ้น เป็นกระดูกด้านหลัง Sphenoid bone มีจำนวน 1 ชิ้น Parietal bone กระดูกกระหม่อมมีทั้งหมด 2 ชิ้นอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวา Temporal bone มีทั้งหมด 2 ชิ้นอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาของกะโหลก
และ Foramen magnum เป็นทางออกของ spinal cord
Facial bone กระดูกใบหน้า ประกอบด้วยขากรรไกรบน maxillary เป็นที่ฝังตัวของฟันบน มีกระดูกสองชิ้นอยู่ทางด้านซ้ายและขวา Palatine bone เพดานปาก มีกระดูกสองชิ้น Zygomatic bone กระดูกโหนกแก้ม มีกระดูกสองชิ้น Lacrimal bone กระดูกแอ่งน้ำตา มีกระดูกสองชิ้น Nasal bone กระดูกสันจมูก อยู่ติดกันสองชิ้นทางด้านซ้ายและขวา Inferior nasal concha อยู่ภายในโพรงจมูก มีสองชิ้น Vomer กระดูกที่กั้นโพรงจมูก มีหนึ่งชิ้น Mandible ขากรรไกรล่าง เป็นกระดูกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนใบหน้า เป็นที่ฝังตัวของฟันล่าง ไซนัส คือโพรงอากาศที่อยู่ในกระดูก ทำให้กะโหลกมีน้ำหนักเบาเวลาพูดเสียงจะก้อง ประกอบไปด้วย Frontal sinus Ethmoidal sinus Sphenoidal sinus Maxillary sinus
Thoracic cage ซี่โครงและกระดูกอก ประกอบด้วย 1. Clavicle กระดูกไหปลาร้า 2. Manubrium กระดูกอกส่วนบน 3. Body ส่วนหลักของกระดูกหน้าอก 4. Xiphoid process เป็นส่วนปลายของกระดูกอก 5. Costal cartilage กระดูกอ่อนซี่โครง 6. True rib True rib เป็นซี่โครงแท้ มี 7 คู่นับจากบนลงล่าง ซึ่งจะเชื่อมกับกระดูกอกโดยตรง 7. Fourth rib คือกระดูกซี่โครงคู่ที่ 8 ถึง 12 ซึ่งเป็น rib เทียมเนื่องจากไม่ได้เชื่อมกับกระดูกอกโดยตรง และใน rib เทียมนี้ยังมี rib ลอย ชื่อว่า floating rib คือคู่ที่ 11 และ 12 เนื่องจากว่าไม่ได้เชื่อมกับอะไรเลย ต่อมาคือ vertebral คือกระดูกสันหลัง ประกอบด้วย 1. First thoracic vertebral คือกระดูกสันหลังข้อแรกของทรวงอก 2. Intervertebral disc คือหมอนรองกระดูกสันหลัง 3. Sacrum คือกระดูกสันหลังส่วนปลาย 4. Coccyx กระดูกหาง หรือปลายสุดของกระดูกสันหลัง 5. Spinal process ปีกกระดูกสันหลัง มีหน้าที่ยึดกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นต่างๆ 6. Transverse process กระบอกขวา 7. Vertebral foramen คือช่องไขสันหลัง ทำหน้าที่ให้ไขสันหลังและเส้นประสาทผ่าน
Upper limb Scapula กระดูกสะบักมีสองข้าง Clavicle กระดูกไหปลาร้ามีสองข้าง Upper limb Humerus กระดูกต้นแขน Elbow joint ข้อศอก Ulna คือกระดูกแบบยาว จะเชื่อมต่อกับส่วนปลายของกระดูกต้นแขน Radius กระดูกปลายแขน ทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวแขนและข้อมือ Carpal bone กระดูกข้อมือ จะเชื่อมกับกระดูกฝ่ามือ Metacarpal จะมีทั้งหมดข้างละ 5 ชิ้น 1. First metacarpal bone 2. Second metacarpal bone 3. Third metacarpal bone 4. Fourth metacarpal bone 5. Fifth metacarpal bone Phalanx กระดูกนิ้วมือ มีทั้งหมด 3 ชิ้น คือ Proximal phalanx กระดูกนิ้วมือส่วนต้น Middle phalanx กระดูกนิ้วมือส่วนกลาง และ Distal phalanx กระดูกนิ้วมือส่วนปลาย
Lower limb กระดูกขาส่วนล่าง Femur กระดูกต้นขา Patella กระดูกสะบ้า Tibia กระดูกแข้ง Fibula กระดูกน่อง Tarsal ข้อเท้า Metatarsal กระดูกข้อเท้า Phalanx นิ้วเท้า Proximal phalanx นิ้วเท้าส่วนต้น Middle phalanx นิ้วเท้าส่วนกลาง Distal phalanx นิ้วเท้าส่วนปลาย Calcaneus Heel bone กระดูกส้นเท้า
Pelvic girdle กระดูกเชิงกราน Coxa กระดูกสะโพก Sacroiliac joint ข้อต่ออุ้งเชิงกราน Anterior superior iliac spine กระดูกสันหลังส่วนสะโพกด้านบนด้านหน้า Coccyx กระดูกก้นกบ Pubic symphysis ข้อต่อหัวหน่าว Subpubic angle กระดูกหัวหน่าว